กล้องหนานู้ก็เต็มจอละ อย่าตีงโต๊ะนะคะ อย่าตีงโต๊ะ เสียงดังมากเลยเสียงกาแฟ
นึกว่าเสียงยังเสียง
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคนมานั่งจิบกาแฟกันนะคะ เฮ้ยเราก็น่าจะมานั่งข้างนอกเนาะ
ใครวะล่ะ
ฮะ
ใครวะ
ไม่หรอก ข้างนอกเดี๋ยวมันร้อนตรงนี้แหละดีแล้วเย็นๆ ข้างนอกมันแดดเห็นบ่นั่น ข้างนอกแดด หนีโน้ตมาไลแล้วเนี่ย <laughs> หนีโน้ตมาไล โน้ตทำปลา
มากินน้ำก่อนขอกินน้ำ
จะไลฟ์สักสิบห้านาทีทุกคนเปล่ามาเด้อ สิบห้านาทีนะคะ สิบห้านาทีก็จะอำลาพาจาก เพิ่นได้ว่าอีหยังก็สมมุติสมมวลสมควรบ่ เพิ่นเอ๊ะ
เหมาะสมเหมาะแก่
เฮ้อภาษาอีสานนะ สมมวลสมควร
กัน
จะได้อำลาพาจากประมาณนั้นนะ เอ๊ะเขาบอกเขาบอกกันว่าไงวะ สมมวลสมควรนี่แหละ สมมวลสมควรนี่แหละ เอ้าไม่มีใครมาเลยลงไลฟ์ซะบ่นี่ <laughs> ข้างนอกมันแดด เนี่ย โต๊ะมันโยกเนาะ โต๊ะมันโยก มากับใครรู้ไหม นี่ มากับพี่เหมียวด้วยนะคะทุกคน เลิฟหนึ่ง สวัสดีวิวี่ อ๋อ เราเปลี่ยนไอ้นี่ด้วยแหละ เราเปลี่ยนชื่อ อ่า เราเปลี่ยนชื่อช่อง เพื่อนก็คงจะ เอ้ย ใครวะ ใช่ไหม พี่แตนเอง วิวี่ นี่คือพี่แมวนะคะ คนนี้ พี่แมวไม่ใช่พี่แตนนะคะ
สวัสดีจ้าน้องวิกกี้ กาแฟจ้า
เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อช่อง เพื่อนอาจจะ เอ๊ะ ม่านใครไลฟ์วะ เปลี่ยนทั้งรูป เปลี่ยนทั้งไอ้ชื่อนะ เพื่อนอาจจะงงๆ อาจจะจำไม่ได้ เว็บบี้พี่แตนเองนะ เขาเสียงเสียงเขาปั่นกาแฟ เสียงเขาปั่นอะไรสักอย่าง
ปั่นกาแฟปั่นน้ำแข็ง
เสียงเด็กร้องอีก เปลี่ยนชื่อช่องเพื่อนหายหมดเลย รูปก็เปลี่ยน
ไม่รู้ว่าใครเอาเอารูปอย่างไร
เออ เอารูปไอ้วิววิวดอกหญ้ากับพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็เขียนว่าทำกินเองอะนะ
กูก็รู้จักจ้ะ
อืม เอาเครื่องเจ้าไว้ให้ยังบ่เปิด ไม่เปิดเข้ามาให้หน่อยล่ะ เอ เอาจริงนะผมก็บ่ได้หวีนั่นเนี่ยเบิ่งเห็นไหมเบิ่ง มัดกระจุกมาอยู่นี่ ปวดโพดด้วยผมกับบ่หวี ขอบใจจ้าน้องบิบบี้ น้องบิบบี้พี่แตนเองเด้อ พี่แตนเองนะจ๊ะ ห้านาทีผ่านไปนะคะทุกคนยังไม่มีเพื่อนเข้ามาเลย
ทำกินเอง
หืม
ดูอยู่ห้าคน
เหรอ อย่างเงี้ยถ้าไม่ถึงสิบมันไม่ขึ้น ถ้าไม่ถึงสิบเนี่ยตัวเลขมันจะไม่ขึ้นจำนวนคน อ่า ถึงสิบแล้วนะคะ พี่แมวก็มาสิบพอดีเลย <laughs> สวัสดีนะคะ สิบล้านคนดูเด้อ แมวเบาเสียงได้ไหมเอ่ย
ไม่ได้
มันสะท้อนเข้ามา สวัสดีค่ะพี่แมว <laughs> เราทักทายกันเองเนาะสองคน มา
ไม่ได้
มาทานกาแฟค่ะ ทุกคนทานกาแฟกัน เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศในร้านเนาะ ร้านอเมซอนนะคะ ก็จะถ่ายข้างบนหน่อยนึงเพราะว่าจะมีลูกค้า
สิบสองแก้ว
บรรยากาศ ไม่กล้าถ่ายเดี๋ยวโดนโดนคนอื่นเขาเดี๋ยวเขาว่า เนาะ กาแฟค่ะทุกคน กาแฟ แต่ก่อนจะออกไปเราค่อยไปถ่ายข้างนอก เราค่อยไปดูวิวข้างนอกเนาะ
หรือว่าออกไปพวกลงบอก
เดี๋ยวกินกาแฟนั่งเย็นๆก่อน จะกลับแล้วบอ
เก้าคน
สวัสดีนะคะเก้าล้านคนดูไฟเราเดินข้างนอกดีกว่าเราจะไปดูปลาหมึกยักษ์ด้วย
อืม
ทุกคนเคยเห็นปลาหมึกยักษ์ไหมตัวใหญ่เท่าตึกเลย ทุกคน เตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูปลาหมึกยักษ์ข้างนอก เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอถือเอาดีกว่า พี่ไม่เอาขานี่ไป ค่อยๆก่อนเดี๋ยวเพื่อนเวียนหัว
เดี๋ยวจะให้
โอ้ยพี่แมวมันใบใหญ่ขนาดเนี้ย แมวใบอะไรมันใหญ่ขนาดเนี้ย กล้องหนูมันเหมือนมันขยายมากเลยอะ <laughs> เลิฟทำกินเองสวัสดีครับ สวัสดีค่ะลุงคำลา นู่นพี่สาวเดินไปนู่นแล้ว แกถ่ายคลิป พี่แมวเดินไปนู่นแล้ว อย่าเพิ่งเวียนหัวนะ เดี๋ยวเราจะไปดูปลาหมึกยักษ์ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ มีเงาด้วยนะ เงา <laughs>
สีถลอกหมดแล้วปลาหมึกยักษ์
ทุกคนดูปลาหมึกยักษ์ <laughs> โอ้ยมันคือแจงจางปางแต่ละ สวัสดีนะคะ สิบสามล้านคนดูคือปลาหมึกยักษ์นะ ปลาหมึกนี่น่าจะผ่านสมรภูมิมาโดนเติบแล้วล่ะ ลอกมาแล้ว <laughs> แมวถ่ายช็อตให้หนูด้วยนะ ถ่ายช็อตแล้วถ่ายแนวนอนให้หนูด้วย สักสามสิบแนวนอนนะ เออ สักสามสิบวิก็ได้ ถ่ายไป ยังไม่เห็นคอมเมนต์เด้อตอนเนี้ย มันสว่างมากเลย <laughs> ตาแป๋วใช่ <laughs> ปลาหมึกยักษ์ค่ะทุกคน ปลาหมึกยักษ์ เออ แดดแต่ว่าบ่ร้อนเนาะ แดดแต่ว่าไม่ร้อนน่ะ พี่เหมียวนะคะ เกษตรในเมืองนะคะ พี่แมวฝากบ้านฝากช่องได้ไหม
ฝากช่องด้วยนะคะ เกษตรในเมืองค่ะ
เกษตรในเมืองพี่แมวนะคะ บายป้าแมวนะ ต่อไปเราก็จะเดินกลับบ้านนะ เราไม่นั่งรถนะ ประหยัด
ไกลมากบ้านไกลมาก
บ้านอยู่ไกลมากแต่เราก็จะเดินกลับบ้านนะ เพราะเราประหยัดค่ารถ เอาค่ารถมาซื้อกาแฟแล้ว <laughs> พี่แมว เอาค่ารถมาซื้อกาแฟแล้ว ไป ทำอะไร เอ่อ ใครเนาะนี่ อ่า เอฟ ซี อากิ สวัสดีอากิ จอดไว้ให้ ซื้อยาก่อนจ้าอากิ โอเค โอ้ แล้วก็ใครอีกเนาะนี่อ่านไม่เห็น ไม่รู้มีเปล่า เราก็จะเดินไปบ้าน
ไปห้างไหม
ฮะ
ไปห้างไหม
ห้างไหน
ก่อนเอง
ไปซื้ออะไร เออ เออ ไปก็ได้
ไปเดินถ่ายรูป
เออ เออ
จะได้เข้าบ้านแล้วไม่พอแล้ว
อืมอืม แล้วเราไปแวะนั่นก็ได้ ตอนนี้ไม่เห็นคอมเมนต์เด้อ
งานการก็ไม่ทำ
งานการก็มาทำ
มาทำงานนอก <laughs> งานไหนไม่ได้
โปรดโพดได้นอกไอ้แมวเจ้า
ทำงานนอกงานในไม่ได้ทำ
<laughs> เดี๋ยวนะทุกคน ตอนนี้มันสว่างอยู่ยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นคอมเมนต์นะจ๊ะ แมวเดินไปก่อนเลย หนูอ่านทักเพื่อนแป๊บหนึ่ง
ก็ไปนั่งพัก
สวัสดีบังออน
ก็ไปนั่งพักที่โรงแรม
สวัสดีบังออนจ้า Love love บังออน love love
แม่น้อง
<laughs> ทำอะไรเจ๊ นุ่น นี่แหละ นี่แหละ เดี๋ยวจะได้อ่านคอมเมนต์แล้ว ขอบคุณนะคะ สิบล้านคนดูนะคะ เราก็จะมานั่งพักอยู่ตรงนี้ <sighs> มีไก่ด้วย มีไก่โจรด้วย <laughs> ไม่ใช่ไก่โจรทีไก่แจ้ เนาะเขาเรียกว่าไก่แจ้เนาะ ไก่ตัวขาวๆเนี่ย สวัสดีนะคะบังออน เดี๋ยวดูก่อนมีใครมาบ้างเนาะ อาเกียบอกว่าจอดไว้ไปซื้อยา สวัสดีลุงคำลา สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ เดินมา จากร้านกาแฟ แล้วก็มานั่งที่ห้าง นิ่งก่อนเดี๋ยวเพื่อนเวียนหัว เดี๋ยวลุงคำหลาเมา เมื่อวานไม่ได้ไปไหนเลยเมื่อวานเนี้ย ไม่ได้เข้าไปหาใครเลย ก็จะมีบ้างดูดูคลิปให้ แต่ว่าไม่ได้ดู ไม่ได้เข้าไลฟ์สดใครเลยเมื่อวาน มีปัญหานิดหน่อย มีปัญหานิดหน่อย ตรงนี้ก็ดีหน่อยนะ มันจะไม่ร้อน เย็นดี ไก่นะคะ ไก่แจ้ ไก่แจ้ มันจะไลฟ์สักครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน ครึ่งชั่วโมงเราก็จะกลับบ้านเนอะ นั่นรถกับข้าวมาพี่แมว เขายังไม่ออกไปง่ายหรอก เขาเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวเขาก็เข้าไปในซอยบ้านเรา เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำพริกเขาไง เดี๋ยวจะซื้อน้ำพริก หายไปตั้งสองวันนะ รถเนี้ย รถกับข้าวเนี่ย เราจะไปซื้อน้ำพริก อร่อย เจ้านี้อร่อย โอ้ยมีเพื่อนอยู่กี่คนเนี่ย ไม่เห็นคอมเมนต์ ไม่ใช่ ไม่เห็นยอดคนดู ไม่เห็นยอดคนดูเลย ลุงคำหลาอยู่ นึกว่าคำหลาไปไหนแล้ว นึกว่าลุงคำหลาหนีไปแล้ว เดี๋ยววันนี้จะได้เข้าไปหาลุงคำหลาอยู่ เมื่อวานนี้ไม่ได้ไปไหนเลยเมื่อวานเนี้ย ลุงคำหลาไลฟ์กี่โมงนะ ลุง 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 <laughs> ลุงไลฟ์กี่โมงลุง อ๋อ มีอยู่ห้าคน โอเค ยังมีห้าคนอยู่เนาะ เขาเจาะอะไรเนาะนี่ ซ่อมแซมอะไรเนาะ อีกสิบนาทีนะ สิบนาทีก็จะลง ลุงคำลาเดี๋ยวขอตัวลงก่อนนะ ข้างๆเนี่ยเขาเจาะปูนอ่ะ เสียงดังมากเลย ลุงคำลาเดี๋ยวน้องลงก่อนเด้อ ขอบคุณเด้อลุงคำลา อากิ บังออน บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย เขาเจาะปูนตรงเนี้ยเสียงดัง ไปแล้ว